รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
4 Angies รวมพลังสุขสน ปุ้ยก็เป็นคนประหยัดดูแลน้องทุกๆวัน ไก่จังดูดีกุลสตรีบ้านนั้น ก็ประจำผิดตรงไหน เจียมตัวใจดีนี่นานี่เอง อุ้ยเพลงอะไรมันจริงๆต้องแดนให้เป็นไฟ กาละแม่ดำแต่จิตใจงามใช่ไหม ไม่กลัวใครขัดใจเดี๋ยวโดน Oh baby แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเหวี่ยงกันใครแองจี้แองจี้มาดูไว้เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเหวี่ยงกันใครแองจี้แองจี้มาดูไว้เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี
วันนี้เสนอตอนเจ้าหญิงนีน่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่อันสดใสของ Angel Town เช้าแล้วนะคะ เช้าแล้วนะคะ เฮ้ย เช้าแล้ว เช้าจริงๆสักที เห็นบรรยากาศสงบสุขแบบนี้อย่าเพิ่งนอนใจ มาดูกันสิว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรสนุกๆกับสี่สาว 4 Angies ของเราบ้าง เอ๊ะ นั่นใครเอ่ย
เมื่อวานนี้ซื้อการ์ตูนเรื่องใหม่มาด้วยล่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
อุ้ยเรื่องนางฟ้าแสนกลสนุกมากๆเลยล่ะไก่จัง
จริงเหรอ ฉันยังไม่ได้อ่านเลย
นี่ไก่จังไก่จัง
ถวายบังคมเจ้าหญิงเพคะ
ลุกขึ้นเถอะ
โถเจ้าหญิงน้อยๆของหม่อมฉัน ต้องมาอยู่ในโรงเรียนอย่างคนธรรมดาทรงลำบากไหมเพคะ
ไม่เป็นไรเราอยู่ได้
ถ้าขาดเหลืออะไร ขอเพียงทรงเอ่ยปาก หม่อมฉันจะจัดมาถวายให้ทุกอย่าง
ขอบใจเจ้ามากนะ เรื่องที่เราเป็นเจ้าหญิงปลอมตัวมาต้องเก็บเป็นความลับ รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมจึงจะเปิดเผยความจริงได้
ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะ จะไม่มีใครรู้ฐานะของพระองค์เด็ดขาด
ชอบ
ว่ายังไงนะนีน่าเป็นเจ้า
อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหมดนะ
นีน่าเป็นเจ้าหญิงเหรอ แย่แล้ว ฉันแกล้งนีน่าไว้ตั้งเยอะ แถมยังทำให้นีน่าต้องถูกครูใหญ่ลงโทษด้วยอะเย้เจ้าหญิงต้องโกรธพวกเราแน่ๆแย่แล้วทำยังไงดีล่ะ โอ๊ยแล้วฉันกลัวจริงๆเลยนะ นีน่าเป็นเจ้าหญิงอย่างนั้นนะ ยายนีน่าเป็นเจ้าหญิงอะนะแล้วเราก็มีหวังถูกพวก 4 Angies ข่มตายเลยอะแล้วเราจะทำยังไงดีอะเจ้าสอง
แต่ถ้าไม่มียายนีน่าพวกนั้นก็ข่มเราไม่ได้หรอก
หมายความว่าไงนะ อย่าบอกนะว่าแกจะจับยายนีน่ามาเจือนนะ
ใครว่าฉันคิดแบบนั้นเล่าแค่จะบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนให้ยายเจ้าหญิงนีน่ามาอยู่ฝ่ายพวกเราได้ เราก็จะเป็นใหญ่ในโรงเรียนได้
ฉลาดมากน้องรักแกมีแผนแล้วใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
อะโถ่เอ้ย
แหมก็ตอนนี้มันยังคิดไม่ออกนี่นา
เด็กๆจ๊ะวันนี้เรามาออกกำลังกายกันนะ เอ๊ะพวกเรามากันครบหรือยังเนี่ย
นีน่ายังไม่มาค่ะ
นั่นไงมาแล้ว
ขออนุญาตค่ะ
โอ้โห ช่างงดงามสมกับเป็นเจ้าหญิงซะจริงๆ
ขอโทษค่ะคุณครูหนูมาสายไปหน่อยไม่เป็นไรจ้ะครูรู้ว่าเธอมีภารกิจต้องทำ
โห ลำบากแย่เลยเนอะ
เอาเลยจ้ะเด็กๆเริ่มจากวอร์มร่างกายด้วยการวิ่งเบาๆก่อนเริ่มได้จ้ะ
1 2 3 1 2 1 2 1 จะทำอะไรน่ะนีน่า นี่เรียกนีน่าเฉยๆได้ยังไง ขอประทานอภัยเจ้าค่ะ มีอะไรกันเหรอ
ตรงนี้ไม่ได้นะไปส่งพักเถอะเดี๋ยวจะส่งพระเป็นลม
ใช่จ้ะเอ้ยพี่ยักษ์ค่ะ แต่ว่าครูขานีน่าไม่สบายมากเลยค่ะหนูจะพานีน่าไปพักนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ
แล้ว เดี๋ยวจะเหนื่อยนะคะ เร็วนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นะอยู่นี่นะ ไม่นะ นี่มันนี่ได้หรอนั่งนะพักนะคะ
อย่างนี้นี่เองไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกนั้นก็วางแผนการที่ซับซ้อนได้
แต่แกมีวิธีที่เหนือกว่าพวกนั้นใช่ไหม
ไม่มีใช้แผนเอาใจเจ้าหญิงของพวกนั้นเลยดีกว่า
ฉลาดมากเจ้าสองไม่ต้องคิดให้เหนื่อยเลยนะ
เป็นไง
สวัสดีจ้ะอากาศร้อนนะฉันกางร่มให้เอามะ พวกนายทำอะไรอ่ะ โอ้พวกเราแค่อยากเป็นเพื่อนกับเธอเท่านั้นเองนะจ๊ะ
เนี่ยพัดปืด ปืดพัดปืด
นี่น้อยพวกนายคิดจะแกล้งนีน่าหรือไงโอ้โหไม่เปล่านะถามนีน่าดูก็ได้นะพวกเราแค่อยากเป็นเพื่อนด้วยเท่านั้นเองเหรอ
ร้อยวันพันปีมีแต่อยากหาเรื่องวันนี้นึกอะไรขึ้นมาล่ะถึงได้อยากเป็นเพื่อนกับพวกเราน่ะใครอยากเป็นเพื่อนกับพวกเธอกันเราแค่อยากเป็นเพื่อนกับนีน่าคนเดียว
ใช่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 แต่นีน่าเป็นเพื่อนของพวกเราเรื่องอะไรจะเป็นเพื่อนกับพวกนายนีน่าต้องอยู่กับพวกเราดิไม่มีทางเราต้องอยู่กับพวกเรา
ไม่ได้ต้องไปกับพวกเราต่างหาก
ไม่ต้องอยู่กับพวกเรา
พวกเราต่าง พวกเรา
โอ้โห
พวกเรา
เจ็บนะ
เยอะ
โอ้นางขอโทษขอโทษขอโทษ
ยกโทษให้พวกเราด้วยขอรับ
เอ๊ะ
จะทำอะไรนะนีน่าทำความสะอาดไงเล่าวันนี้เวรฉันอย่าบอกนะว่าทำไม่ได้อ่ะ
ก็ไม่ได้นะสิเฮ้ยเดี๋ยวมือจะส่งด้านให้พวกเราทำเองนะเจ้าค่ะ
อ้าวทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
โอ้ยไปทำท่านหน้าป้าจะให้ท่านทำหรือไงเล่า
วันนี้ดูแปลกๆไปนะพวกเธอเป็นอะไรกันแน่
ก็พวกเราเป็นคนธรรมดาเจ้าค่ะ
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็เราเป็นคนธรรมดาส่วนนีน่าเป็นเจ้าแบบ
เจ้า
คือไม่มีอะไรจ้า bye bye ไปก่อนนะ
อ้าว
ไปสิไปสิ แล้วไปเล่นกันต่อนะ
ไปหาเล่นกันค่ะ ไป โอ้ย อะไรกันเนี่ย
ก็จะกลับบ้านใช่ไหมนั่งเสลียงนี่ดีกว่าจะได้ไม่เมื่อยนะ
ฉันเดินเองได้ปล่อยฉันนะฉันจะลงปล่อยนะบอกให้ปล่อย
ที่จะแกล้งนีน่าหยุดนะ
โอ้โอ้โอ้
นีน่าให้พวกเราเดี๋ยวนี้เรื่องอะไรนีน่าเป็นเรื่องของพวกเราแล้วอ่ะเพื่อนฉันต่างหากล่ะก็บอกว่าเพื่อนฉันไงอ่ะเพื่อนฉันเพื่อนฉันเพื่อนฉันฉันนี่มันรุมกันนี่นาอย่าไม่ได้
ใช่ เฮ้ยเจ้าสามแกมาได้ไงเนี่ย
ก็ลืมไปเหมือนกันเนอะอะไร
โอ๊ยเจ็บ
พวกเธอตามมาทำไมเนี่ย
พวกนายนั่นแหละวิ่งหนีมาทำไมอ่ะ
ทำให้เจ้าหญิงเจ็บอย่างนั้นคืนอยู่แล้วก็โดนประหารชีวิตแน่
ก็ไหนอยากได้นีน่าเป็นเพื่อนไม่ใช่เหรอทำไมอ่ะ
โอ้ยหยุดทำไมล่ะ
นั่นน่ะสิรีบไปเร็วๆ
แต่ว่าเราจะทิ้งนีน่าไว้แบบนั้นเหรอ กะละแม่ ไก่จังป้าปุ้ย ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดนะ
ตายแล้วเจ็บมากเลยเหรอนีน่า
ไม่เจ็บหรอก
แล้วร้องไห้ทำไมล่ะ
ก็ฉันดีใจนึกว่าพวกเธอไม่รักฉันซะแล้วฉันจะทำอะไรพวกเธอก็ไม่ยอมให้ทำแล้วก็ไม่ยอมเล่นกับฉันเลยอ่ะ
ก็จะให้ทำไงได้ล่ะในเมื่อ
เธอพูดสิ
เธอก็พูดสิ
เธอนั่นแหละ
ไม่เอาว่าเดี๋ยวโดนประหาร
อ้าวเด็กๆเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ
พวกหนูไม่ได้ตั้งใจดูแลเจ้าหญิงให้ดีสมควรรับโทษค่ะ พวกเราผิดไปแล้วค่ะ
ตายแน่ๆเลยคราวนี้โดนประหารชีวิตแน่ๆเลย
พวกเธอเป็นอะไรไปอ่ะแล้วทำไมต้องโดนประหารชีวิตด้วย
เรารู้ความจริงหมดแล้วเรื่องที่นิน่าเป็นเจ้าหญิงครูติ๋มเองก็ช่วยปิดเป็นความลับ
เราเห็นกับตาเลยนะตอนเช้าครูติ๋มยังบอกเลยว่าถ้าเธอต้องการอะไรจะหามาให้ทุกอย่างเลยอ่ะ
พวกเธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ
จะเข้าใจผิดได้ยังไงคะก็หนูกับป้าปุ้ยได้ยินกับหู
ครูพูดอย่างนั้นก็จริงแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อยพวกเราซ้อมละครกันน่ะครูติ๋มขอให้ฉันเล่นละครเวทีในงานวันเกิดคุณแม่ของครูติ๋ม
โธ่อย่างนี้นี่เองพวกเราก็หลงเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยเนาะแต่ที่จริงนะไม่ว่านีน่าจะเป็นยังไงก็ตามไก่จังก็ยังเป็นเพื่อนกับนีน่าเหมือนเดิมนะ
ใช่ ขอโทษนะที่เราทิ้งเธอไปตะกี้อะ
ไม่เป็นไรจ้า
นีน่า
เจ้าสองแกนำทางยังไงเนี่ยวิ่งวนกลับมาที่เดิมนะ
โอ้ยฉันไม่รู้ขามันวิ่งมาเองอะ
เราโดน
ไม่ได้มีแค่พวกเรานะที่เข้าใจผิดนะ
พวกเราผิดไปแล้วเจ้าหญิง
แค่สำนึกผิดอย่างเดียวไม่พอหรอกนี่ถ้าเสด็จพ่อของเรารู้เข้าแล้วก็
โอ้ยอย่านะเจ้าหญิงพวกเรายอมทำตามทุกอย่างขอแค่อย่าให้เสด็จพ่อของเจ้าหญิงส่งคนมาทำอะไรพวกเราก็พอแล้วนะ ขอโทษครับจะไม่ทำอีกแล้วครับขอโทษครับจะไม่ทำอีกแล้ว
แหมนีน่าของเราก็ร้ายไม่ใช่เล่นนะคะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะยอมบอกความจริงพวก X4 แต่ในเมื่อพวกนี้คิดไม่ดีก็ต้องได้รับบทเรียนแบบนี้แหละ
ที่สุดเบียดกันใคร แองจี้แองจี้มาเร็วไวเศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี